สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา พาทุกคนมาดูต้นไม้ริมระเบียงนะคะ ริมระเบียงน้อยๆก็สามารถ ปลูกต้นไม้เล็กๆน่ารักน่ารักไว้ดูเล่นได้นะคะ ไว้แก้เหงาแก้เบื่อได้นะคะ มีต้นไม้นี่ต้นบัวแก้ว แต่ลูกสาวก็ตั้งชื่อไว้ให้ใบบัวค่ะ มีแคคตัสต้นหนึ่งออกดอกบานแล้วนะคะ ต้นนี้ปีนี้บานหลายบานหลายดอกแล้วแต่ไม่ยอมบานพร้อมกันเลย ค่ะมีตุ่มดอกด้วยไหมคะ รอการ เติบโต ต้นนี้ ต้นนี้เป็นยิมโนด่าง ต้นนี้เพื่อนให้มาค่ะ จะเกือบปีแล้วเปลี่ยนกระถางไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้สวยมากเลยค่ะ นี่มีอีกต้นหนึ่งลูกสาวตั้งชื่อให้อีกแล้วนะคะ ชื่อลูกแก้ว แต่จริงๆก็จำไม่ได้หรอกว่าชื่ออะไร ลูกสาวก็ตั้งชื่อให้เหมือนเดิม จำได้แต่ต้นนี้ค่ะต้น ต้นที่อึดมากและทนมากและที่บ้านบ้านหลายบ้านมีนะคะก็คือ ต้นดาวกระจายค่ะไม่ใช่ดาวกระจายค่ะ ดาวล้อมเดือนค่ะ จะเอาไปให้เพื่อนเพื่อนไม่ยอมเอากระถางมาให้ เลยต้องใส่กระถาง เล็กๆไปก่อน นี่ต้น น่าจะเป็นต้นขนนกนะคะแต่ตอนนี้มันไม่ขาวแล้วค่ะ เปลี่ยนกระถางให้ลูกสาวก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องโบค่ะ นี่ มีต้นนี้ต้นนี้ก็รอการออกดอกอยู่นะคะ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะคะต้องคอยดูกัน ส่วนต้นสามกระถางนี้เพิ่งเพาะนะคะ กำลังจะโตเลยค่ะ ส่วนนี้คือต้นช้างน้อยของเรา ช้างน้อยตอน ซื้อมาซื้อมาต้นละสองร้อยเองค่ะ ร้านพี่ที่ทำงานขายถูกมาก ริมระเบียงเล็กๆของเรานะคะ ก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะแยะเลยค่ะ มองแล้วสดชื่นมากค่ะ แต่ก็อยากให้มันเป็นดอกพร้อมๆกันนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ รอโตอีกหน่อยนะคะ แค่นี้นะคะ จบคลิป ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ